นิยายเรื่องเมดูซ่าไม่ผิดตอนที่3อย่างที่รู้กันดีโอลิเวียเป็นดาราสาวที่มีเม็ดเงินมหาศาลหมุนเวียนเข้ากระเป๋าทำให้เธอสามารถส่งลูกสาวสุดที่รักเข้าโรงเรียนประถมอันมีชื่อเสียงในซานฟรานซิสโกได้เป็นอย่างดีทว่ายิ่งมีเงินมากก็ยิ่งไม่ค่อยมีเวลาดูแลลูกสาวได้อย่างเต็มที่ถึงแม้จะลั่นปากบอกลาจอแก้ว แต่สำหรับคนที่คลุกคลีในวงการบันเทิงมากว่า20ปีคงหาจังหวะลาขาดได้ยากเฮ้เ hey, มดดี้เยนนี้ฉันมีสัมภาษณ์ข่าวบันเทิงนะวานไปรับลิลลี่ทีเออฟันลูกฉันเน่ยเพิ่งหลุดไปอีกซี่อย่าพากันกินของหวานล่ะแคนดี้น่ะเผาเกันบ้างนะจ้าแม่คุณบ่นให้มันน้อยๆหน,น,น่อยเถอะ อย่างวันนี้หน้าที่มารับเด็กน้อยแสนน่ารักเลยตกไปเป็นของนางฟ้าแม่ทูลห่วไปโดยปริยายซึ่งเจ้าตัวแสนจะดีใจที่ได้มีโอกาสนั่งเล่นกับลูกสาวของเพื่อนสนิทเลยรีตกปากรับคำผ่านปลายสายโทรศัพท์ว่าจะดูแลยายตัวเล็กให้เป็นอย่างดีจะติดนิดหน่อยก็ตรงที่ฝนดันตกลงมาไม่บรรยายางเนี่ยสิ h เม e ดดี Hi, เจ้าเด็กตัวจิ๋วยิ้มร่าวิ่งเข้ามากอดเมดดี้ทันทีที่ครูพี่เลี้ยงพามาส่งหน้าโรงเรียนหนูคิดถึงคุณจังเลยค่ะไม่เจอกันกี่วันแล้วนะหนึ่งสองสาสี่ห้าโหตั้ง3ามวันแน่คิดถึงก็ต้องรู้จักรอสิคะวิ่งฝ่าฝนมาแบบนี้จะไม่สบายเอานะเมดดี้ทำเสียงบ่นอย่างไม่จริงจัง พลางเอามือปัดหยดน้ำบนเลือนผมและเสื้อกันหนาวออกหาเจ้าหนูลินลี่โ่่เจอหน้ากันปุ๊บบ่นปับ๊บเมดดี้ไม่น่ารักเลยจริงๆเอแล้วถ้าเมดดี้พาไปกินโกโก้ร้อนโปะมาร์ชเมลโล่ลูกใหญ่แบบนี้จะน่ารักขึ้นไหมนะสองสาวเล็กใหญ่โปรดปานเครื่องดื่มคลายหนาวชนิดนี้เป็นเอามากฝนตกพัดอารมณ์เย็นเฉียบมาขนาดนี้ บอกเลยว่าเมนูนี้แหละสาม,มารถซื้อใจเจ้าหนูลินลี่ได้แน่นอนงั้นให้คุณตานิกทำนะคะเมดดี้อ่ะชอบชงแบบขมเป็ดปีหนูว่าคุณควรอยู่ห่างมันไว้อันนี้หนูซีเรียสนะโอ้นั่นเป็นคำพูดที่แสนเจ็บแสบเมดดี้คิ้วกระตุกยิกยิกเมื่อโดนหนูลินลี่ตำหนิฝีมือในการชงโกโก้ร้อนฉบับติดลบเธอตัดบทโดยการ กลางล่มคันใหญ่จูงมือพาลิลลี่ฝ่าสายฝนกลับบ้านแล้วหาเรื่องอื่นคุยกันไปเรื่อยเปื่อยวันนี้หนูวาดรูปด้วยค่ะทีเชอร์บอกว่าให้วาดสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตหนูเลยวาดมัมโอลาบแล้วก็เมดดี้ทีเชอร์ให้ตั้งสามดาวแน่เจ้าตัวเล็กขยับปากบรรยายรู้สึกภูมิใจกับสามดาวที่ได้สุดๆ โห oh, ให้ดาวเยอะแบบนี้ต้องสวยมากแน่ๆเลยชักอยากจะเห็นแล้วสิเมดี้ขอได้ไหมคะไว้ถึงบ้านแล้วหนูจะอวดแต่ไม่ให้หรอกนะหนูจะติดไว้ดูในห้องทั้งสองสาวเดินกลับบ้านจนมาถึงบ้านอันแสนอบอุ่นเสียงปิดประตูแล้วถอดรองเท้าดังกุกกักสองสาววุ่นวายอยู่กับการถอดโค้ดกันฝนออก เมื่อเจ้ามูสรับรู้ว่ามีแขกพิเศษติดสอยห้อยตามมาด้วยก็รีบวิ่งสับขามาออดอ้อนเป็นการต้อนรับอย่างดีแต่จะดีกว่านี้ถ้าปล่อยให้มนุษย์ได้จัดการธุระกันให้เสร็จก่อนเื้เจ้ามูสคิดมันจะกระเจนนะมันจะกระจีลินล,ลี่เดินหลบการเลียแสนเอาใจของเจ้าแมวมูสตัวดำมาอยู่ด้านหลัง ดินสักสากของแมวเวลาโดนผิวมันรู้สึกเสียวสะดุ้งแบบพิลึกเจ้ามูสมอบความไว้ใจให้แก่เด็กน้อยด้วยการเลียและนับเป็นหนึ่งในคนสนิทสนมของตัวเองไปด้วยไงยจ๊ะสักสากลับมากันแล้วเหรอโอ้ชีน่ามาตั้งแต่เม,มื่อไหร่คะเมดี้ไม่เห็นบอกเลยว่าคุณจะมาอุบอิบอีกแล้วหรอลินลี่หันควับไปทางเมดี้เซอร์ไพรส์จ้ เมดดี้ไม่รู้หรอกว่าฉันจะมาแต่ว่าโกโก้ Go Go กับชีสเค้กที่หนูชอบวางอยู่บนโต๊ะแล้วนะไปกินกันไหมว้าวโกโก้ชีสเค้กอาทินากลายเป็นหนึ่งในบรรดาพี่สาวคนโปรดเธอฉลาดมากพอที่จะรู้ว่าควรผูกมิตรกับใครเพื่อใช้มาเป็นข้ออ้างให้ได้อยู่ร่วมกับเมดดี้นานๆเธอมักหยิบยกเหตุผลล้านแปดขึ้นมางัด จนเมดดี้ถึงทางตันและเหนื่อยที่จะปฏิเสธเองมาเฉยๆไม่ได้หรอเอาฝนมาด้วยทำไมเนี่ยเปล่านะสุดตั้งหากที่สั่งให้ฝนตกส่วนฉันมาเพราะคิดถึงเธอเท่านั้นแหละช่วงนี้แคลิฟอร์เนียอากาศแห้งแรงเกินไปสุดเทพเจ้าผู้ปกครองสวรรค์มีน้ำใจเสกฝนลงมาให้เพราะจะได้ป้องกันไฟป่าที่มักเกิดขึ้นประจำปี เมื่อพันไม้และพื้นดินเกิดความชุ่มชื้นจะได้ยืดเวลาให้ชาวแคลิฟอร์เนียอยู่อย่างสงบสุขไปอีกหน่อยแล้วจะค้างหรือเปล่าฉันจะได้ให้นิกเตรียมห้องให้อดูก่อนแล้วกันจิบนี่ก่อนสิหนาวจนปากม่วงหมดแล้วนะเมดดี้รับโกโก้ร้อนขึ้นมาจิบบรรเทาความหนาวเย็นแก้วของเธอไม่ได้โปะมาร์ชเมลโล่หนาเตอะแบบหนูน้อยลิลลี่เธอชอบลิ้มรสความหอมเข้มข้นอย่างเต็มคำมากกว่า และดูเหมือนว่าคนชงจะเข้าใจมันอย่างดีอืมฉันมีของมาฝากด้วยนะชมรมเทพสาวแห่งโอลิมปัสได้ไข่มุกมาจากพ่อคาเรนอะเฮล่าเลยนะทุกคนมานั่งทำสร้อยนี่นี่ฉันตั้งใจทำนนี้มาให้เชื่อสิสวยถูกใจแน่นอนอาธิน่าหยิบสร้อยข้อมือไข่มุกสีชมพูพาสเทลออกมาจากเสื้อคลุมเธอตั้งใจถักร้อยเพื่อนำมาให้คนสำคัญของใจคอนสโพ เป็นหนึ่งในบรรดาไข่มุกที่หายากและมีราคาแพงที่สุดในโลกพบได้ในเขตน่านน้ำแถบเบอร์มิวดาเฮราราชินีแห่งสวรรค์ไปกวาดซื้อมาตอนที่แวะให้พรแก่ครอบครัวหนึ่งที่ให้กําเนิดเด็กสาวว้าวทีน้าคะสวยมากเลยไข่มุกสีชมพูหนูไม่เคยเห็นมาก,ก่อนดูเหมือนว่าคนที่ตื่นเต้นที่สุดจะไม่ใช่คนที่ได้รับ เจ้าตัวเล็กทิ้งช้อนชีสเคก้กดังเคร่งแล้วรีบเดินมาดูใกล้ๆลินล,ลี่ชอบหรอจ๊ะทีน่ามีมาฝากด้วยอันหนึง่งสุดยอดทีน่าเจ๋งสุดๆไปเลยเจ๋งกว่าเมตตี้สิบล้านเท่าคุณตานิขคคะดูสิโนูได้สร้อยข้อมือแสนน่ารักมาด้วยเด็กหนอเด็กพอได้อะไรนิดอะไรหน่อยก็ดีใจเกินเหตุลินล,ลี่ดวงตาเป็นประกายวิบวับ รีบใส่ไส้ข้อมือที่ถูกเทพีแห่งปัญญานำมาหลอกล่อทันทีพอได้ของถูกใจเจ้าเด็กอารมณ์ดีก็กลับไปนั่งจัดการชีสเค้กต่อส่วนข้างกายนั้นมีแมวดำนอนคอเคลียร์ไมห่ห่างและมีเสียงทุ้มของนิโคลัสคอยอ่านนิทานเป็นเพื่อนอีกคนมากไปหรือเปล่าอาธินาลินลี่ยังเด็กอยู่นะและของมูลค่าแพงขนาดนั้นถ้าเผลอทำหายจะทำไงไม่เป็นไรหรอกน้า แล้วเธอน่ะไม่ชอบหรอฉันตั้งใจถักอันพิเศษให้เธอคนเดียวเลยนะเมดดี้ไม่ชอบที่ทีน่าทำให้หรอคะ่ะสีชมพูแสนน่ารักเลยนะเทพีสาวกระแสะเข้าไปใกล้โอ้ายกอดเธอ,อยูตั้งท่าไหร่แล้วอะทีน่ายังจะมาทำท่าเรียนเสียงแบบลิลลี่อีกนะน่ารักตายละเมดดี้รีบดันหน้าผากเทพีแห่งปัญญาให้ออกห่างจากระยะไม่ปลอดภัย ทําไมหน่ารักเราจะกั้นยิ้มจนปีกจมูกกระพือทำไมก่อนเมดดี้นี่นะปากแข็งตลอดอธิน่าจัดการใส่สร้อยข้อมือให้อย่างทนุถนอมขนาดของสร้อยถักร้อยออกมาพอดีกับข้อมือเมดดี้เปะ๊ะเป็นเพราะคุ้นเคยกับสัดส่วนร่างกายของอีกฝ่ายเป็นอย่างดีเทพีแห่งปัญญายกบือเรียวขึ้นมาระดับใบหน้าพร้อมจุมพิตบางเบาลงบริเวณชิพจรตรงข้อมือ ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกันกันกบตัวล็อกสร้อยข้อมือว้าวสวยเหมาะกับผิวขาวเนียนของเธอเลยฉันนี่มันตาถึงจริงๆด้วยอืมขอบคุณนะเมดดี้ดึงข้อมือกลับมาวางข้างตัวไม่ต้องขอบคุณหรอกแค่เธอยอมให้ฉันมาเจอหนะ้าเท่านี้ก็ไม่มีสิ่งไหนมาทดแทนได้แล้วอย่าหายไปไหนอีกเลยนะเมดูซ่าฉันจะไม่ยอมเสียเธอไปอีกแล้ว อืมเหนื่อยแล้วไม่ไปไหนแล้วล่ะน่ารักที่สุดมามะฉันป้อนชีสเค้กให้อ้าอ้ํตั้งแต่ในอดีตสายใยแห่งความสัมพันธ์ของอาร์ินากับเมดูซา่าถักทอเหนียวแน่นไม่ต่างจากได้แดงแห่งพมริขิตทั้งสองเป็นทั้งเพื่อนพี่สาวเป็นบ้านแสนอบอุอน่น ยามที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีปัญหาก็มักจะอยู่เคียงข้างเป็นความสบายใจให้กันเสมอเอสิ่งใดทำให้เทพีแห่งปัญญาทำหน้าบูบี้เหมือนมแมลงโดนเกวียนทับได้ขนาดนี้นะเมดูซ่ายืนกอดอกมองอย่างหยอกล้อคิดไว้อยู่แล้วว่าเทพีสาวต้องมาหาแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้เพราะเพิ่งจะพบหน้ากันไปไม่เกินหนึ่งวันด้วยซ้ำแบบนี้มันเข้าข่ายกัน คิดถึงจนทนไม่ไหวแล้วหรือเปล่าเมดูซ่าก็อีกคนเหรอทำไมมีแต่คนว่าเราเนี่ยบนสวรรค์ก็ไม่มีใครสนใจอาธีนาเมืนหนีใบหน้างองงุมเพิ่มความไม่พอใจเข้าไปอีกอุตสา่าห์หนีลงมาจากโอลิมปัสมาหาที่พึ่งทางใจแท้ๆได้มาเจอล้อเสียได้ก็แล้วใครมันทำให้เจ้าขุนเคืองเช่นนี้ล่ะถ้าไม่บอกข้าจะเอาดอกไม้ไปแจกให้หนุ่มๆในตลาดแล้วนะ เมดูซ่าวางตะกร้าที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสดใสลงข้างๆแต่ว่าอาทิน่าเห็นความงามแล้วจะลดความฉุนเฉียวลงและยอมหันมาพูดกันดีๆแต่ดันได้สายตาแหลมคมสะบัดหน้ามาจ้องอย่างเอาเรื่องแทนดูพูดเข้าไม่เอาหรอกห้ามาไปให้ใครเชียวนะเมดูซ่าจ้าจ้าดอกไม้ทั้งหมดนี้ข้าบรรจงตัดมาให้เทพีแห่งปัญญาเพียงผู้เดียว ไม่คิดแจกใจ่ายให้ใครเอานี้ยิ้มให้กันได้หรือยังจ๊ะเมดูซ่าเอื้อมมือไปบีบแก้มสองข้างของเทพีแห่งปัญญาอาธีน่ายิ้มกว้างจนตาหยีเธอมีความสุขที่สุดเวลาที่หญิงงามตรงหน้ายกความสำคัญทั้งหมดให้เธอเพียงผู้เดียวเทพีแห่งปัญญาเกลียดการแบ่งปันความดีความชอบก็ในเมื่อเธอเก่งที่สุดในปัตตพีเก่งที่สุดในจักรวาล ก็แล้วทำไมต้องเชยชมคนอื่นให้เปลืองพลังงานด้วยละ่ะได้และที่เธอหนีลงมาจากโอลิมปัสด้วยแมนหน้าไม่สพอารมณ์ก็เพราะว่าสุดเทพเจ้าแห่งสายฟ้าซึ่งมีศักเป็นพ่อนั้นได้ป้อนคำหวานชมราชินีเฮ hey, ราไม่หยุดหย่อนเอาแต่ตามง,อง้องอนไม่คิดสนใจที่ดาสาวผู้เป็นดั่งสมองคอยวางแผนการศึกให้ชนะทุกครั้งเลยสักนิดซุดไม่เคยเอ,อ่ยชม ดีแต่ใช้ลูกที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเป็นเพียงเครื่องมือรบเท่านั้นกอดกันหน่อยได้ไหมพลังใจหายหมดแล้วว้าวเทพีแห่งปัญญามาขอสามันชนกอดเลยนะเนี่ยเลิกหยอกเล่นสักทีได้ไหมเนี่ยเล่นอยู่ได้นะเมดูซ่าอาธิน่ายามหน้าง,งองง้มคิ้วขมวดหน้าเอนดูเป็นที่สุดแล้วจะไม่ให้คนขี้กแกล้งอย่างเมดูซ่าหยอกเย้าได้อย่างไร แล้วถ้ามากกว่ากอดละ่ะขนบนกายเทพีสาพร้อมใจรุกพลันยามที่ริมฝีปากสีพีชจงใจกระซิบข้างหูด้วยโทนเสียงนุ่มโอ๊ยโอ๊ยข้าขอโทษอาทินาข้าล้อเล่นใครสั่งใครสอนให้เล่นแบบนี้เจ้าก็รู้นี่ว่าเราถือคองพรมจรรันทร์จะต้องเป็นเทพีแสนเบรลสุทธิ์ให้คนในเมืองบูชาเทพีสาวระดมทุบตีไปยังหัวไห่มนยังไม่ยั้งมือ เมดูซ่านั้นร้ายกาดขึ้นทุกวันชอบทำให้ภายในปั่นป่วนและรู้สึกว่าบิวความสาวเติบโตสะพรั่งตามวัยยิ่งโตยิ่งสวยไม่เกินจริงและไม่ใช่ไม่อยากสัมผัสนะแต่ชะตาคิดไว้แล้วว่าไม่ได้พรหมจรรย์ของอาทีนาสำคัญมากไม่ต่างจากสติปัญญาที่หลักแหลมเทพีแห่งปัญญาเปรียบเสมือนไฟแห่งความหวังที่คอยจุดประกายให้ผู้หญิงกล้าสแสดงความรู้ความสามารถออกมา โดยที่ไม่ยอมตกอยู่ภายใต้กฎที่เพศชายตั้งขึ้นสตรีมีใช่เครื่องบันเทิงอารมณ์ของบุรุษเพศอาทิน่าสกิดให้ผู้หญิงบนโลกมองเห็นคุณค่าในตัวเองเอ๋แต่เมดูซ่าเป็นหญิงงามนี่นะแม้แต่นางสวรรค์ก็สวยไม่ได้เท่านี้หากจะยอมลงเออยอย่างลึกซึ้งคงไม่ทำให้ความบริสุทธิ์แปดเปื้อนหรอกเราออกจะชอบโอ้ย ไม่รู้แล้วเผอคิดเรื่องนี้ที่ไรเป็นต้องแก้มแดงทุกทีเดี๋ยวเมดูซ่าคนสวยก็ได้ทีหยิบยกมาหยอกล้ออีกแล้วถ้าหากจะปฏิเสธว่าไม่มีใจให้กันนั่นคงเป็นการพูดปดคำโตเทพีสาวและมนุษย์แสนสวยก้าวข้ามเส้นกันระหว่างกันไปไกลและมันยากมากที่ต้องคอยหลบซ่อนไม่ถูกชาบ้านจับได้หันไปสวดมนต์เลยนะ มองหน้ากันอยู่ได้ด้วยความที่ชอบแย่กันเป็นประจำเลยต้องคอยปรับสายตาไม่ให้มีความลึกซึ้งยามอยู่ต่อหน้าชาวเมืองที่สัญจรไปมาทำให้มักถูกนินทาว่าสองคนนี้ไม่ถูกกันบางก็ว่าอาธินาริษยาความสวยของเมดูซ่าแต่หารู้ไม่ว่าอาธินานั้นห่างไกลจากคำว่าอิจฉาริษยาไปไกลลิบลับพออยู่กันสองต่อสองทีไร เทพีแห่งปัญญาก็เก็บอาการคลั่งเมดูซ่าคนสวยไม่อยู่ทุกทีผมเจ้าหอมยิ่งกว่าดอกไม้ที่ตัดมาให้ข้าซีอีกเช่นนั้นเทพีแห่งปัญญาก็นอนดมผมข้าทั้งคืนเลยดีไหมนอนสูดกลิ่นหอมจากมนุษย์ผู้มีโฉมงามข้างๆเป็นความคิดที่ไม่เลวอธิน่ายินดีที่จะนอนเบียดเนื้อแนบเนื้อบนที่นอนคับแคบดีกว่าต้องนอนคนเดียวบนที่นอนนุ่ม บนสวงสวรรค์ชีวิตหรูหราแสนสบายที่ไม่มีเมดูซ่าข้างกายช่างเป็นชีวิตที่ไร้สีสันสดใสความสัมพันธ์อันแช่มชื่นราวกับดอกไม้ในสวนที่ได้รับความอบอุ่นจากดวงอาทิตย์อาริน์นากับเมดูซ่าเคยรักใคร่กลมเกลียวกันปานนั้นเลยแหละแต่หลังจากที่เกิดโศกนาฏกรรมในคืนนั้นเข้าเมดูซ่าเลือกที่จะวิ่งหนีเธอแบกความเจ็บปวด เผชิญหน้าผู้คนในเอเธนไม่ไหวต่อไปกายหยาบสกปรกหัวใจถูกย่ำยีจนปนปี้ความรักความไว้ใจพังทลายในคืนเดียวเมดูซ่าหอบความผิดหวังหนีไปยังทวีปต่างๆทนอยู่อย่างทุกข์ทรมานจมอยู่กับคำสาปและความอับปร,รักไม่ว่าจะเดินเหินไปที่ใดผู้คนต่างก็ขับใส่ไล่ส่ง อาธิน่าระลึกถึงความผิดพลาดได้ในภายหลังเทพีแห่งปัญญาพยายามพลิกแผ่นดินและแผ่นฟ้าตามหาผู้ที่เป็นดั่งเพ็ดล้ำค่าในชีวิตเพื่อขอโอกาสแก้ไขความผิดพลาดทั้งหมดได้โปรดให้ข้าได้แก้ไขสิ่งที่ทำพลาดไปเมดูซ่าทดสอบหนีทุกรูปแบบคำตอบคือต่อให้หนีไปไกลกว่าครึ่งโลกหรือแม้แต่ในชั้นอวกาศ อธีนาก็สามารถตามเธอเจออยู่ดีเพราะอย่างนั้นการเผชิญหน้าจึงเป็นทางออกที่ง่ายที่สุดไม่ต้องเปลืองแรงหนีแล้วก็ไม่ต้องผิดหวังในตัวเองที่ไม่ว่าจะหนีอย่างไรก็ไม่พ้นอธีน่าเสียทีอืมตอนนี้ก็คงเป็นเหมือนการให้อภัยที่ไม่ให้อภยัยละมั้งเรียกว่าปล่อยให้เทพีแห่งปัญญาทาอะไรตามใจชอบก็น่าจะเข้าท่ามากกว่า สรุปจะนอนนี่ใช่ไหมเดี๋ยวประจัดที่นอนให้อีกห้องนะเรานอนด้วยกันไม่ได้หรอจะได้ไม่ต้องลำบากเมดดี้ไงไม่เป็นไรทำให้เพื่อนแค่นี้ไม่ลำบากหรอกเทพีสาวยกยิ้มปกปิดความผิดหวังถึงแม้ว่าเมดูซ่าจะยอมให้เข้าใกล้แต่ก็ยังคงมีเส้นการขีดชัดเจนระหว่างความสัมพันธ์อยู่ดีเธอกระตุกมือเรียวให้นั่ง ที่นอนเอี้ยวตัวไปหยิบหวีไม้จันหอมมาจัดการสางผมเจ้าของห้องเชกเช่นที่เคยดูแลเอาใจก่อนนอนทุกคืนถ้าอย่างนั้นก่อนแยกกันขอสางผมให้เมดูซ่าก,ก่อนนะอืมได้สิเมดดีพยักหน้าตอบด้วยสีหน้าไร้อารมณ์แม้จะเป็นเช่นนี้อธิน่าก็รู้สึกขอบคุณราชินีเฮราจริงๆ ที่ยอมประทานพรแห่งการเกิดใหม่ให้กับคนตรงหน้าปีศาจหัวงูได้ชีวิตเดิมกลับคืนมาถึงแม้จะไม่ครบทุกองค์ประกอบแต่เท่านี้ก็ถือว่าคุมแล้วกับการที่ยอมคุกเข่าให้ราชนีแห่งสวรรค์ปั่นหัวใช้งานอย่างน้อยเธอก็ได้โอกาสชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไปโดยปราศจากการยั้งคิดและสิ่งเดียวที่อธินาเฝ้ารอคือวันที่เมดูซ่าเปิดใจให้โอกาสเธอได้พิสูจน์ว่า หลังจากนี้จะไม่มีวันทำร้ายให้ชอกช้ำจะคอยปกป้องดูแลอย่างดีตลอดสตวษที่คอยแวะเวียนมาหาเทพีสาวก็หวังเพียงเท่านี้แหละจบไปอีกตอนแล้วนะคะตอนแรกคิดว่าวีคเนี่ยจะไม่ได้อาจเสียงซะแล้วเพราะว่าเป็นไข้หวัดทั้งวีคเลยค่ะ แต่ก็พยายามกินย่าดื่มน้ำอุ่นแล้วก็ทำทุกอย่างที่จะให้เสียงกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ถ้า EP นี้หรือว่าแบบนี้ตอนนี้มีเสียงบบขึ้นจมูกหน่อยๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะเสียงเพิ่งกลับมาใช้งานได้จริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆนะคะเพราะว่าฝุ่นก็เยอะอากาศก็แปรปรวนระวังจะไม่สบายแล้วก็ขอให้ทุกคนเพลิดเพลินกับ นิยายเสียงของเราค่ะขอฝากนออนต่ายนอยนิยนะ